คุณหนูเดียอยากได้เกียร์พี่เดือนสิบ บทประพันธ์โดย สวิชยา ให้เสียงภาคโดย มาริยา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ฉบับเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช 2537 ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูลและเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่ 5 แรงกระเพื่อมที่แผ่วเบา และคงเป็นเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวาน มีหลายคนเห็นเหตุการณ์พอดิบพอดี เช้านี้หัวข้อสนทนาในตึกคณะวิศวกรรมศาสตร์และนิเทศศาสตร์ จึงเป็นเรื่องของเดือนสิบและดลยา มีข่าวลือออกไปหลากหลายประเด็น ตามแต่คนจะจินตนาการ ไม่ว่าจะเป็นดาวคณะสวยเด่นอย่างดลยา กู่ก้องร้องตะโกน ว่ามีใจให้รุ่นพี่วิศวะสาว หรือจะเป็นเดือนสิบปฏิเสธรักอย่างไม่แยแสดลยาแม้แต่น้อย แล้วก็มีหลายคนที่ตั้งข้อสงสัยว่าทั้งคู่อาจเป็นแฟนกันแล้ว เพียงแต่ง้องอนกันตามประสาคนรัก ข่าวต่างๆดังให้ได้ยินแค่เพียงช่วงเช้า ก่อนจะซาลงไป เพราะมีเรื่องน่าสนใจกว่า แต่คงไม่ใช่กับเบญจา หล่อนยืนหน้าเครียดกอดอกมองดลยาไม่วางตา นางนั่นมันมีอะไรดีกว่าฉัน เบญจาเปรยขึ้น ขณะเดินเข้ามายังโรงอาหารของคณะ เพื่อนในกลุ่มไม่ได้ตอบ เพียงยักไหล่เล็กน้อยด้วยความเข้าใจ ว่าเบญจาไม่ได้ถาม แต่พูดกับตัวเอง ถึงเบญจาจะเป็นน้องปีหนึ่งสดใหม่ แต่ความสวยยังห่างชั้นจากดลยาอยู่มาก รายนั้นสวยตั้งแต่โคนผมยันเล็บเท้า ผิวขาวนวลละออ ผมยาวสลวยถึงกลางหลัง สวดทรงองค์เอวราวกับนาฬิกาทราย ชวนเสน่หา ฟากดลยารับรู้ถึงกระแสแปลกๆที่ทอดมองมายังตน หันขวับไปเห็นเบญจากำลังยืนกอดอกมองตนเองอยู่ กระหยิ่มยิ้มย่องในใจ เมื่อเห็นอาการร้อนรนของอีกฝ่าย อีกไม่ถึง5 นาที เบญจาคงได้แสดงอาการราวถูกไฟแผดเผาออกมาแน่ๆ ต่อมริษยาของหล่อนฉายชัดขนาดนั้น เป็นจริงอย่างที่ดลยาคาดคิดไว้ ทันทีที่ปรากฏร่างสูง เบญจาก็ชักสีหน้า ผุดลุกขึ้นมองไปยังเดือนสิบที่กำลังเดินปรีเข้าไปหาหล่อน พี่เทน ดลยาฉีกยิ้มกว้าง ส่งเสียงหวานไปยังผู้มาใหม่ ใบหน้าของเดือนสิบเรียบเฉย ทว่าในดวงตากลับลุกโชนไปด้วยไฟแห่งความโกรธา เนื่องจากสาววิศวะได้รับข้อความจากดลยาว่าจะปล่อยรูปที่ทั้งสองจูบกันให้ว่อน หากเธอไม่มาหาที่คณะ เรานัดกันตอนบ่าย 3ไม่ใช่หรอคะ คนที่เดือนสิบมองว่าเป็นยายตัวร้ายสอดมือเข้ามาคล้องแขนของเธอในใจอยากจะสะบัดและสลัดหล่อนให้ถอยห่างทว่าเวลาเพียงเสี้ยววินาทีดลยากลับจรดปลายจมูกลงยังแก้มของตนทำเอาสาววิศวะถึงกับนิ่งงันไปชั่วขณะเพื่อนในกลุ่มดลยาหวีดร้องลั่นคาดไม่ถึงว่าดลยาผู้วางตัวสูงส่งกว่าคนอื่นจะกล้าหอมแก้มคนที่ตนเองสนใจต่อหน้าคนหมู่มากเช่นนี้ นี่เธอทำบ้าอะไร กระซิบถามด้วยน้ำเสียงเหี้ยมยายตัวแสบไม่ตอบกลับหันไปโบกมือร่ำลาเพื่อนแล้วลากเดือนสิบออกจากโรงอาหารโดยมีสายตาของนักศึกษาหลายคู่มองอยู่รวมถึงเบญจาที่ดวงตาเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาดาวคณะยกมุมปากด้วยความพอใจก่อนเอี้ยวหน้าไปมองรุ่นน้องสาวพร้อมยักคิ้วบอกเป็นในว่าตนเองนั้นเหนือกว่า ลบทุกรูปที่เธอถ่ายฉันออก สาววิศวะคำรามสั่งเสียงดุเข้าประเด็นที่ตนต้องเดินลิ้นห้อยจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มาจนถึงคณะของเจ้าหล่อนทั้งๆที่อยู่กันคนละฟากฝั่ง พี่เทนรีบมาก่อนเดียเลยยังไม่ทันได้กินข้าวเลยไปกินข้าวกับเดียสักมื้อก่อนสิคะ ดลยาเล่นแง่ไม่ตอบรับสิ่งที่ได้ยินยกมือไม้ขึ้นดูเล็บที่เพิ่งทำมาใหม่เดือนสิบหายใจแรงขึ้นกระชากร่างเพียวเข้าใกล้บีบเค้นข้อมือเล็กจนดลยาหน้าเสีย เจ็บนะ ฉันขอสั่งให้เธอลบรูปของฉันทุกรูป พี่เทนไปกินข้าวกับเดียก่อนสิคะเราจะลบรูปให้ มือเรียวคลายลงดลยาบิดออกหล่อนยิ้มหวานส่งสายตาพราวระยับมือไม้เริ่มก่อแก่ไปตามเนื้อตัวคนร่างสูง เดียพูดคำไหนคำนั้นนะ ถ้าเธอไม่ลบฉันลบเองมือถืออยู่ไหน เดือนสิบพยายามดึงกระเป๋าอีกฝ่ายมาดูรู้ตัวดีว่าการกระทำนั้นเสียมารยาทแต่เธอไม่อยากเกี่ยวข้องกับยายตัวแสบตรงหน้าอีก พี่เทนเอากระเป๋าเดียมานะ ทั้งสองยื้อยุดกระเป๋ากันอยู่นานสองนานและเป็นเดือนสิบที่ได้กระเป๋ามาถือไว้โดยร่างเจ้าของถูกเหวี่ยงไปกระแทกกับกำแพงอาคารอย่างจัง โอ๊ย ดลยานิ้วหน้าร้องลั่นทั้งเจ็บและจุกหล่อนทรุดกายกับพื้นทันที เดีย เดือนสิบเองก็ตกใจไม่น้อยรู้สึกผิดจนหน้าซีดไม่คิดว่าจะทำให้หล่อนเจ็บตัว ดวงหน้าสวยหวานม้อยลงดวงตากลมปริ่มด้วยน้ำใสสาววิศวะรีบเข้าไปประคองหล่อนกวาดสายตาไปทั่วร่างเพรียวถอนหายใจอย่างโล่งอกที่ไม่พบบาดแผล เดือนสิบประคองดลยาไปยังม้านั่งในสวนข้างตึกคณะนิเทศศาสตร์โชคดีที่หล่อนไม่มีวิชาเรียนต่อและยามนี้นักศึกษาบางตาลงมากเพราะเริ่มเรียนคาบบ่ายกันแล้วแดดเปลี่ยนทิศไม่แยงตาอีกทั้งยังมีต้นไม้ใหญ่คอยเป็นร่มกำบังให้ ลมพัดเอื่อยพอให้เย็นสบายทั้งสองเงียบไปนานและเป็นดลยาที่เอ่ยขึ้นก่อน ให้โอกาสเดียได้รู้จักพี่เทนหน่อยได้ไหมคะ เดือนสิบหันมองพบดวงตากลมโตที่มองมาอย่างเปิดเผยความรู้สึก สาววิศวะกระพริบตาแล้วหันหน้ากลับแต่ก็ยังแอบเหล่มองคนข้างๆดลยาประสานมือที่หน้าตักนิ้วเรียวขยับขยุกขยิกมีอาการประหม่าอย่างเห็นได้ชัด คุณหนูอย่างเธอจะมาชอบอะไรฉันไปหลอกเด็กเถอะ เดือนสิบยังเตือนตัวเองเสมอและไม่มีทางเชื่อในท่าทางที่ดลยาแสดงแม้ครั้งนี้การได้สบสายตาหล่อนเพียงชั่วครู่จะทำให้ใจเริ่มสั่นไหวก็ตาม มหาลัยนี้มีคนดีกว่าฉันเยอะแยะ แต่เดียชอบพี่เทนคนเดียว อีกครั้งที่ต้องได้ยินคำนี้เดือนสิบขยับตัวยุกยิกไม่ได้ชอบแต่ก็ไม่ได้รู้สึกดีโดยตลอดหลายปีสาววิศวะไม่เคยเอาใจไปลงเล่นกับใครและตกลงขอบเขตกับคู่นอนเสมอ มีเพียงความสุขทางกายเท่านั้นหัวใจไม่เกี่ยวอาจมีรุ่นน้องหลายๆคนรู้สึกดีกับเธอบ้างแต่เดือนสิบเลือกไม่สนใจและตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไม่คล้องแวะมันจึงทำให้เธอไม่ได้ยินคำว่ารักหรือชอบมาเนิ่นนานจวบจนดลยาเอ่ยปากร่างสูงถอนหายใจอ้าปาก ไม่ต้องเชื่อเดียตอนนี้ก็ได้ค่ะแค่ให้โอกาสเดียก็พอ คนฟังยังคงเงียบดลยาชักใจเสียพยายามตะล่อมใช้เสียงที่คิดว่าสนอหูที่สุดหล่อนต้องใจเย็นเฝ้าคอยปลาตัวใหญ่งับเหยื่อ นะคะพี่เทน อีกครั้งที่สาวนิเทศใช้ทักษะการแสดงที่ร่ำเรียนมา <sighs> เดือนสิบพ่นลมหายใจหนักๆก็ได้ ลงท้ายก็ยอมคงเพราะน้ำเสียงและท่าทางอ่อนๆนั้นกระมังถึงพาเอาใจสั่นไหว จริงนะคะ ดวงตากลมโตทอประกายซ่อนความดีใจมิมิด แต่บอกไว้เลยนะว่าคนอย่างฉันไม่มีทางเชื่อผู้หญิงรวยๆอย่างเธอหรอก ดูเหมือนเดือนสิบต้องเตือนตัวเองว่าอย่าหลงกลสายตาและท่าทางราวกับลูกแมวน้อยของอีกฝ่ายด้วยการทำเสียงห้วนๆซึ่งมันอาจใช้ไม่ได้ผลสักเท่าไหร่ แหม แล้วนักศึกษาที่มหาลัยนี้ใครไม่รวยบ้างคะ พี่เทนก็รวย ถึงจะเป็นมหาวิทยาลัยเอกชน แต่คณะวิศวกรรมศาสตร์ของเดือนสิบนั้นต้องสอบเข้าถึงจะได้ศึกษา มีเงินแล้วได้เรียน คงใช้ไม่ได้สำหรับที่นี่ ส่วนดลยาเองเลือกเรียน เพราะหวัง connection ที่มากขึ้น และไม่ต้องการกดดันตัวเองขณะสอบเข้ามหาวิทยาลัย แต่การเรียนมหาวิทยาลัยเอกชน ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่ใครพูดกัน อาจารย์แต่ละคนไม่มีปล่อยเกรด หรือออกข้อสอบง่ายๆ แต่ละเทอมที่ผ่านไปทำให้ดลยาเหนื่อยกับการเรียนการสอบใช่เล่น ร่างสูงยืนมองข้อความแชทของดลยา หล่อนส่งรูปอรุณสวัสดิ์ยามเช้า เป็นชุดนอนสายเดี่ยวเนื้อผ้าบางเฉียบ คงเพราะอกใหญ่ๆของเจ้าหล่อนกระมัง เสื้อมันถึงได้ดูตัวเล็กกระจอย กางเกงสั้นกุดจนเห็นแก้มก้น ใจแทบวาย ขณะไล่สายตาไปตามเอวคอด ปลีน่องเล็ก นับตั้งแต่วันที่รับข้อเสนอของอีกฝ่าย เดือนสิบก็รู้สึกว่ามือถือของตนไม่ได้มีเพียงธนินคนเดียวอีกแล้ว ที่คอยส่งข้อความมาหา ยามนี้มีดลยาเพิ่มมาอีกคน ซึ่งเจ้าหล่อนขยันส่งทุกช่วงเวลา เช้า เที่ยง เย็น ค่ำ ดึก อันที่จริงเดือนสิบค่อนข้างรำคาญในช่วง 3-4 วันแรก ทว่ามีวันหนึ่งที่มือถือเงียบ ไร้เสียงติ๊งติ๊งอย่างเคย เธอกลับร้อนใจ หยิบมือถือมาดูบ่อยครั้งกว่าวิสัยที่เป็นปกติ ทว่าไม่ได้ทักไปสอบถามอะไร เพราะไม่อยากให้หล่อนคิดเข้าข้างตัวเองจนเกินไป คืนนั้นเดือนสิบรอข้อความจากดลยา จนล่วงเลยเข้าวันใหม่ ดลยาถึงส่งข้อความมา นั่นแหละ เดือนสิบถึงได้นอนหลับได้ อาทิตย์ที่5ของการฝึกงาน เดือนสิบเข้ากับพี่ๆที่โรงงานได้เป็นอย่างดี ถึงแม้จะไม่ค่อยพูดก็เถอะ ด้วยความทะมัดทะแมงคล่องแคล่ว งานหนักเบาไม่เกี่ยง และทำได้ดีตามคำสั่งของรุ่นพี่ จึงทำให้ทุกคนชื่นชอบเดือนสิบเป็นอย่างมาก ร่างสูงกระชับเป้ขึ้นไหล่ กระพุ่มมือไหว้เอ่ยลารุ่นพี่ที่ทำงาน
เทน อย่าเพิ่งไป
พี่นัทเอ่ยรั้งคนตัวสูงไว้ ชายหนุ่มส่งยิ้มเดินเข้ามาตบไหล่
รีบกลับไหม
เดือนสิบอึกอักเล็กน้อย แต่ก็ส่ายหน้าเป็นคำตอบกลับไป
งั้นดีเลย วันนี้มีสังสรรค์กันเล็กน้อย อยากให้เทนไปด้วย ถือว่าเป็นการเลี้ยงต้อนรับสำหรับการฝึกงานคราวนี้ก็แล้วกัน
ถึงจะเริ่มเข้ากับพี่ๆในที่ฝึกงานได้แล้ว แต่เดือนสิบไม่นิยมสังสรรค์กับคนแปลกหน้า เธอกลัวว่าหากดื่มกินจนเมาไม้จะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ถึงจะเป็นคนคอแข็ง ทว่าระวังไว้ก็ดีกว่าประมาท
ไปเถอะพวกพี่เลี้ยงเอง นี่กำลังเก็บของกันอยู่ ไม่นานไม่นาน
เรื่องค่าใช้จ่าย คนมีฐานะอย่างสาววิศวะ ไม่ได้กังวลเลยสักนิด หญิงสาวยังไม่ตอบ มองกลับไปแล้วเห็นทุกคนยืนลุ้นคำตอบอยู่ ก็ได้ค่ะ แต่เทนอยู่ดึกมากไม่ได้ จึงตอบตกลงอย่างเสียไม่ได้
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เดีย เลิกงานแล้วใช่ไหมคะ วันนี้พี่เทนไปกินข้าวเย็นกับเดียนะคะ10 เต็ม 10พี่มีนัดกับพี่ที่โรงงาน บทสนทนาในหน้าโปรแกรมแชทจบลงแค่นั้น เพราะเดือนสิบถูกรุ่นพี่ในโรงงาน คล้องคอเดินไปยังลานจอดรถ ก่อนพากันขับไปยังผับกึ่งร้านอาหาร เดือนสิบจิบเบียร์ที่พี่นัดยื่นมาให้ โดยฝั่งตรงข้ามเป็นรุ่นพี่สาวที่ต้องติดต่องานกันอยู่บ่อยครั้ง เทนอยากกินอะไรสั่งได้เลยนะ พี่แจงบอกด้วยรอยยิ้ม แม้ด้านในผับจะมีเพียงแสงสลัวจากไฟดิสโก้ แต่ทุกคนก็เห็นว่าหล่อนใบหน้าแดง และมีอาการขวยเขินรุ่นน้องตรงหน้าอย่างเห็นได้ชัด คนรอบโต๊ะส่งสายตาล้อเลียน ด้วยรู้ว่าแจงชอบเดือนสิบจึงชวนหล่อนมาร่วมสังสรรค์ด้วย พี่แจงสั่งเลยค่ะ เทนกินได้ทุกอย่าง บอกออกไปด้วยความสุภาพ จากนั้นทุกคนต่างดื่มกินพูดคุยกันสนุกสนาน ท่ามกลางเสียงเพลงที่เริ่มเปลี่ยนจากคลอเบาๆ เป็นดังกระหึ่ม หลายคนลุกจากเก้าอี้ไปวาดลวดลายออกสเต็ปเต้น เดือนสิบมองขำขัน พลางจิบเบียร์ไปเรื่อยๆ เวลาผ่านไปครู่ใหญ่ พี่แจงจากที่นั่งฝั่งตรงข้าม ได้ขยับเข้ามาใกล้ จนบัดนี้หล่อนอยู่ด้านข้าง บทสนทนาเต็มไปด้วยเรื่องเรียนและการฝึกงาน คนเปิดประเด็นคงไม่พ้นแจง เดือนสิบตอบคำถามและเอ่ยเสริมบ้าง ตามประสาคนพูดน้อย เวลาล่วงเลยมาเกือบ4 ทุ่มกว่า ทุกคนเริ่มหน้าแดงด้วยฤทธิ์ของมึนเมาที่ดื่มกิน แจงเองก็ดูจะกล้ามากขึ้น เพราะหล่อนเริ่มก่อแกะเดือนสิบส่งสายตาหวานเชื่อม ไม่ปิดบังความรู้สึก เดือนสิบขยับกายอึดอัด ก่อนจะขอตัวลุกขึ้นไปสูบบุหรี่ แจงเดินตามมา แต่หล่อนสะดุดขาตนเองจนเดือนสิบต้องคว้าเอวไว้ แล้วพากันมานั่งพักบริเวณพื้นที่สูบบุหรี่ ควันสีเทาลอยไปตามอากาศ แจงนั่งไขว่ห้าง เท้าคางมองเดือนสิบตาเยิ้ม อาจเพราะพิษสุราทำให้ความกล้าเพิ่มดีกรีจากปกติ หล่อนเป็นคนเงียบๆ ดูเรียบร้อย มาบัดนี้กลายเป็นแม่เสือสาว จ้องจะตะครุบเหยื่อ เทนมีแฟนหรือยัง แจงใจกล้าถามสิ่งที่ใคร่รู้ น้ำเสียงอ้อแอนั้นแสดงถึงอาการเมา เทแบบนี้มีแฟนแล้วแน่เลย เดือนสิบไม่ได้ตอบ แต่เธอสูบอัดควันเข้าปาก แล้วปล่อยมันล่องลอยอีกครั้ง พี่มีหวังไหม คราวนี้คนที่คิดว่าไม่สนใจต้องล้าสายตากลับไปมอง อายุเราก็ไม่ห่างกันมากนะ พี่25เอง มีแต่แจงที่พูดความรู้สึกอยู่ฝ่ายเดียว เดือนสิบยังคงเอาแต่เงียบ สูบบุหรี่จนหมดมวน เข้าไปข้างในกันเถอะค่ะ ร่างสูงเหยียดกายขึ้น เอียงใบหน้ามองแจงเล็กน้อย เทนยังไม่ได้ตอบพี่เลย หล่อนยืนขึ้น สืบเท้าเข้าหาก่อนจู่โจมช่วงชิงริมฝีปากเดือนสิบที่ยังคงมีกลิ่นบุหรี่จางๆติดอยู่ คนร่างสูงชะงักงัน ไม่คาดคิดว่ารุ่นพี่สาวจะกล้าทำเช่นนี้กับตนเอง ยังไม่ทันได้ผลักไสอีกฝ่ายหรือเอ่ยอันใด พี่เทน หันขวับไปมองต้นเสียง พบร่างเพรียวที่มีสีหน้าปั้นปึ่งกำลังเดินปรี่เข้ามาใกล้ เดือนสิบลอบยิ้ม รู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูกที่ได้เห็นดลยา